ทศมราชันสดุดี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากพระปฐมบรม ราชโองการนี้ พระภูมิ ชี้นำทาง งามสร้างสรรค์ สืบสานค่า รักษาก่อ ต่อยอดอนันต์ ทำครบครัน ปันปวงราช ปกชาติไทย มิขาดตก ไม่บกพร่อง ทักครองราช ใช้ยุทธศาสตร์ ด้วยปราดเปรื่อง เรื่องสวัย ทรงโอบเอื้อ สุขเกื้อกูล ศูนย์รวมใจ นำก้าวไกล ราชได้สู่ กินอยู่ดี เฉลิมพระชน มงคลสม งามร่มฉัตร ทรงสวัสดิ์ พิพัฒน์ยิ่ง เลิศมิ่งศรี พระเกษม เปรมบุญญา บารมี ไทยทวี พลีจงรัก ภักนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สำนักข่าวบางกอกทูเดย์ บริษัทโฟร์ไนน์จำกัด ดร.จุมพล โพธิสุวรรณร้อยกรอง